สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะ ครอบครัว เจ็ด ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า Toyota New Fortuner ค่ะ สองจุดสี่ ขับ สอง นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ มาในราคาโปรโมชั่นนะคะ เพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะ ได้เป็นรถบ้านสภาพสวยๆนะคะ ลูกค้ากับตัว V นะคะ ตัวท็อปนะคะของ Fortuner เนาะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ตัวรถสีขาวมุกนะคะ ตัวโฉม new นะคะ ตัวกระจังหน้าโครเมียมนะคะ มีตัดตัวโลโก้โตโยต้าตรงกลางเนาะตัวรถเพิ่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้นะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเขาแต่งเป็นตัวสเกิร์ตนะคะ รอบคันมาให้ด้วยนะคะ ตัวยางลูกค้าได้เป็นยางใหม่เลยนะ ตัวยาง Bridgestone นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ตัวแม็กอลอยนะคะ เดิมๆนะคะ ขอบ สิบแปด ออกโรงงานนะคะ ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นโครเมียมเนาะ มี smart keyless เราเรียบร้อยนะคะ ด้านข้างก็จะมีสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ ลูกค้า บันไดข้างมีให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ลูกค้าเป็น กระจกออโต้ไฟฟ้าสี่บานนะคะ central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็มีปุ่ม push start หรือว่าปุ่ม engine start ด้วยนะคะ ทางด้านพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ก็ด้านบนเขาคาดเป็นลายไม้เนาะ เป็นแบบสี่ก้านนะคะ ลูกค้า สามารถเพิ่มเสียงได้ค่ะ ลดเสียงได้ค่ะ รับสายวางสายได้ และสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะคะ ลูกค้า ส่วนตัวเรือนไมล์นะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะ อ่า นี่นะคะ Paddle Shift ก็มีให้นะคะ ทางด้านหน้าจอเป็นทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าตัวระบบแอร์นะคะ เป็นแบบออโต้นะคะ ตัวนี้มีการลื่นไถลการลื่นสะบัดให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัว เกียร์นะคะ เป็นแบบออโต้นะคะ มี Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้นะคะ ลูกค้า ตัวรถนะคะ ลูกค้าก็เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้เห็นสภาพเรียวๆจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ ด้ามเปิดเขาเป็นโครเมียมสีบานนะคะ ลูกค้าภายในเนาะก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ ตัวเบาะ สภาพเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ นี่นะคะสะอาดสะอ้านนะคะ ภายในเนาะมีที่ชาร์จแบตให้นะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ ยู เอส บี นะคะ หรือว่าเป็นแบบหัวปลั๊กไฟบ้านนั่นเองนะคะ ลูกค้า ตัวยางนะคะ ลูกค้าก็ได้ยางใหม่แบบนี้เลยทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ตัวรถนะคะ ลูกค้าสีขาวมุกแบบนี้นะกับตัว V นะคะ ตัวเครื่อง สองจุดสี่ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ มีสเกิร์ตหน้าหลังแล้วก็ด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขามีกล้องมองหลังให้นะคะ ในส่วนของฝาท้ายลูกค้าเปิดปิดแบบออโต้ได้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งรถครอบครัวยอดนิยมตลอดกาลนะคะ ลูกค้าสำหรับ Fortuner เนาะภายในกว้างขวางนะคะ เหมาะสำหรับรถครอบครัวสุดๆเลยนะคะ มีแอร์ราวให้รอบคันนะคะ ตัวแอร์เย็นฉ่ำได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเขานะคะ ด้านหลังสามารถพับแขวนได้นะคะสำหรับตัว Fortuner นะคะ ลูกค้า ตัวรถสวยๆแบบนี้นะคะเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะสะอาดสะอ้านตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังเจ็ดที่นั่งเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถนัดดูรถหน้างานหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทั่วไทยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ลูกค้าโทรสายโดยตรงค่ะไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะกับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ